สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกแล้วนะคะ กับช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆของจิ๊บนะคะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำเค้กมะม่วงหน้านิ่มค่ะ เนื้อเค้กเป็นเนื้อชิฟฟ่อนนะคะ และหน้านิ่มหอมๆมะม่วงอร่อยๆเลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ ฤดูมะม่วงมาแล้วเราก็นำมาทำเค้กก็อร่อยเข้ากันมากๆเลยนะคะ จะทำกินหรือทำขายทำฝากก็ได้นะคะ เมื่อก่อนสูตรนี้จิ๊บทำขายก็ขายดีมากๆเลยค่ะ ก็เป็นการแปรรูปมะม่วงนะคะ ถ้าใครมีมะม่วงสุกอยู่ก็นำมาทำเค้กค่ะ เอาไว้กินกับชากาแฟก็อร่อยนะคะ ก่อนไปเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตามช่องของจิ๊บเพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยนะคะ ค่ะเราไปเริ่มต้นที่มะม่วงสุกค่ะ วันนี้จิ๊บใช้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ 400 กรัมค่ะ จิ๊บจะนำไปปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ก็ใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ แล้วก็ปั่นให้ละเอียด ตัวมะม่วงส่วนนี้เราจะทำเนื้อเค้กแล้วก็ทำหน้านิ่มด้วยนะคะ จิ๊บก็จะปั่นเผื่อไว้นะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เนื้อมะม่วงแบบละเอียดแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเราจะไปทำตัวเค้กมะม่วงกันนะคะ ส่วนนี้จิ๊บจะเรียกส่วนของไข่แดงนะคะ เราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ไข่แดง แป้งเค้ก กลิ่นวานิลา ผงฟู น้ำตาล นม น้ำมันพืช มะม่วง และเกลือค่ะ ไข่แดง เบอร์ 2 3 ฟอง ใส่น้ำตาล 30 กรัม คนให้น้ำตาลละลายค่ะ พอน้ำตาลละลายเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่มะม่วงสุกที่เราปั่นไว้เมื่อกี้ 60 กรัมค่ะ นมหรือกะทิ 55 กรัม เกลือเศษ 1/4 ช้อนชา กลิ่นวานิลา ครึ่งช้อนชาค่ะ และน้ำมันพืชจิ๊บใช้น้ำมันคาโนล่านะคะ 40 กรัม คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอคนเข้ากันดีแล้วจิ๊บจะร่อนแป้งเค้กลงไปนะคะ วันนี้จิ๊บใช้แป้งบัวแดง 80 กรัมค่ะ เพื่อนๆใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ผงฟู 1 ช้อนชา ก็ร่อนรวมกันลงไปเลยค่ะ ต่อไปคนให้เข้ากันนะคะ คนแค่ให้เข้ากันดี อย่าคนนานเกินไปนะคะ เดี๋ยวแป้งจะเหนียวนะ เดี๋ยวเค้กจะไม่นุ่มฟูนะคะ พอเข้ากันแล้วพักไปก่อนค่ะ ต่อไปเราไปทำส่วนของไข่ขาวหรือเมอแรงกันนะคะ ไข่ขาวเบอร์ 2 3 ฟองค่ะ ใส่ครีมออฟทาทาไปเลยค่ะ เศษ 1/4 ช้อนชา แล้วก็ตีให้เป็นฟองหยาบนะคะ พอเป็นฟองหยาบเสร็จแล้วนะคะ จิ๊บจะใส่น้ำตาล 45 กรัม จิ๊บจะแบ่งใส่ 3 รอบนะคะ ใส่น้ำตาลเสร็จแล้วก็ตีไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลรอบที่ 2 รอบที่ 3 ลงไปเลยค่ะ พอใส่น้ำตาลหมดแล้ว เราก็จะตีให้ตั้งยอดเป็นปากเดี่ยวนะคะ ก็ตีไปเรื่อยๆค่ะ ด้วยความเร็วสูงนะคะ ถ้าเมอแรงของเราได้ที่นะคะ เขาจะเป็นเงาแล้วก็เห็นเป็นริ้วเครื่องตีเลยค่ะ เราก็จะยกขึ้นมาดูแบบนี้นะคะ เขาก็จะโค้งงุ้มเป็นปากเดี่ยวแบบนี้เลยค่ะ แสดงว่าเมอแรงของเราได้ที่แล้วนะคะ เสร็จแล้วตีความเร็วต่ำตัดฟองอากาศสัก 30 วินาทีค่ะ แค่นี้เมอแรงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนผสม2อย่างของเราพร้อมแล้วเราจะเอาผสมรวมกันนะคะ ตักส่วนของไข่ขาวประมาณ1ใน3ส่วนลงในส่วนของไข่แดงนะคะ แล้วตะล่อมให้เข้ากันแบบเบามือนะคะ ตะล่อมให้พอเข้ากันดีไม่ต้องเข้ากันดีมากก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ส่วนของไข่ขาวส่วนที่เหลือทั้งหมดลงไปเลยค่ะ พอใส่ลงไปเสร็จแล้วตะล่อมให้เข้ากันดีแบบเบามือค่ะทำเร็วแต่เบามือนะคะ ถ้าทำแรงเนี่ยไข่ขาวจะยุบนะคะ เค้กของเราก็จะไม่นุ่มฟูค่ะพอเข้ากันดีเสร็จแล้วเนื้อ batter ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะนำไปใส่พิมพ์ค่ะวันนี้จิ๊บใส่ถ้วยฟอยล์ขนาด 3207 นะคะ หรือจะใส่ขนาดไหนก็ได้นะคะ จิ๊บก็จะใช้ที่ตัดไอติมเนี่ยแหละ ตักใส่นะคะ จะได้ไม่หกนะ หรือใครจะใส่ถุงบีบใส่ก็ได้ค่ะ จิ๊บใส่ batter รวมถ้วยนะคะ ประมาณ 55 กรัมค่ะ เพราะเวลาเค้กสุกแล้วเขาก็จะเหลือพื้นที่ไว้ให้เราใส่หน้านิ่มด้วยนะคะ พอดีถ้วยจิ๊บหมดนะ ที่เหลือจิ๊บก็จะใส่พิมพ์1ปอนด์ค่ะ จริงๆแล้วถ้าใส่ถ้วยฟอยล์เบอร์นี้นะคะ จะได้ประมาณ 10-11 ถ้วยนะคะ ต่อไปนำไปเข้าอบได้เลยค่ะ อบไฟ 170 องศา เปิดไฟบนล่าง ปิดพัดลมเวลา 15 นาทีนะคะ เราจะไม่อบนานเกินไปนะคะ เพราะว่าอบเค้กใส่ถ้วยฟอยล์ถ้าอบนานเกินไปเนี่ย ถ้าเค้กสุกเกินไป เค้กจะยุบนะคะ ร่อนออกจากถ้วยฟอยล์เลยค่ะ จิ๊บก็จะอบให้พอดีพอดีนะคะ เพราะเราใส่เนื้อ batter น้อยนะ อบแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ เอาออกจากเตาอบเคาะ1ครั้งแล้วคว่ำพักไว้บนตะแกรงนะคะ การคว่ำจะช่วยให้เค้กยุบตัวน้อยลงนะ ทีนี้ก็รอให้เค้กเย็นเลยค่ะ ต่อไปเราจะไปทำมะม่วงหน้านิ่มกันนะคะ เริ่มที่ใส่น้ำตาล 45 กรัมในหม้อเลยค่ะ แป้งข้าวโพด 30 กรัม เราจะคนน้ำตาลกับแป้งให้เข้ากันก่อนนะคะ วิธีนี้จะทำให้แป้งเวลานำไปละลายกับน้ำจะละลายง่ายขึ้นนะคะ ใส่เกลือเศษ1/4ช้อนชา กะทิหรือนม 280 กรัม วันนี้จิ๊บใช้กะทินะคะ คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ คนเข้ากันง่ายมากเลย ต่อไปใส่เนื้อมะม่วงที่เราปั่นเอาไว้นะคะ 250 กรัม เนื้อมะม่วงเนี่ยหวานอยู่แล้วนะ จิ๊บเลยใส่น้ำตาลน้อย เพราะเราจะเอาความหวานจากมะม่วงเป็นหลักเลยนะคะ ทีนี้คนให้เข้ากันดีอีกรอบหนึ่งค่ะ เข้ากันแล้วนำไปตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ คนตลอดเวลานะคะ คนจนหน้านิ่มของเราข้นขึ้นเลยค่ะ พอหน้านิ่มของเราข้นขึ้นแล้วก็คนต่ออีกหน่อยนะคะ ให้เขาเดือดปุดๆเลยค่ะ เขาก็จะไม่ข้นไปกว่านี้แล้วนะคะ พอคนมาสักพักนึงก็ปิดแก๊สค่ะ แล้วยกลงจากเตาเลย หน้านิ่มของเราก็ยังร้อนอยู่นะคะ ต่อไปเราจะใส่เนย 20 กรัมค่ะ แล้วก็คนต่อนะคะ ความร้อนจะทำให้เนยละลายเองค่ะ นี่เราก็จะได้หน้านิ่มประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอาไปเทใส่บนเค้กเลยค่ะ เราจะเทขณะที่หน้านิ่มของเรายังร้อนๆอยู่นะคะ จิ๊บก็จะราดใส่ถ้วยฟอยล์แล้วค่ะ หยิบถ้วยฟอยล์ขึ้นมานะคะ แล้วก็ราดใส่ให้เต็มถ้วยเลยนะคะ หรือราดตามชอบก็ได้ค่ะ ชอบเยอะใส่เยอะ ชอบน้อยใส่น้อยเนาะ ราดเสร็จแล้วเคาะเบาๆนิดนึงค่ะ หน้านิ่มของเราจะได้เนียนๆนะ ราดเสร็จแล้วพักไว้ให้เย็นค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เค้กมะม่วงหน้านิ่มนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ หรือใครจะเอาไปแต่งหน้าเพิ่มก็ได้นะคะ แต่แค่นี้ก็น่ากินมากๆแล้วนะคะ สีก็สวยมากๆเลยด้วย แต่จิ๊บจะแต่งหน้าด้วยมะม่วงน้ำดอกไม้สุกนะคะ แต่งนิดหน่อยค่ะ พอให้แบบว่ารู้ว่าเป็นเค้กมะม่วงเนาะ อันนี้หรือจะแต่งหน้าแบบไหนก็ได้แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนเลยค่ะ เสร็จจริงๆแล้วนะคะ พอเย็นเสร็จแล้วก็ปิดฝาถ้วยฟอยล์เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้นานๆ เค้กจะโดนลมหน้าเค้กจะแห้งเนาะ ปิดฝาแล้วก็เก็บแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ สามารถเก็บได้ประมาณ1อาทิตย์เลยค่ะ แต่จิ๊บก็ไม่เคยเก็บเกินอาทิตย์นะคะ ก็หมดภายในวัน2วันเลยค่ะ พร้อมกินแล้วค่ะ เราไปตักดูเนื้อเค้กด้านในกันเลยนะคะ หอมมะม่วงมากๆเลยค่ะ อร่อยมากเลย แล้วก็หวานกำลังดีนะคะ เราได้ความหวานจากมะม่วงด้วยนะ เนื้อเค้กด้านในก็นุ่มฟูมากๆเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกันนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ